เดี๋ยวกี่ด้านเนี่ยค่ะ เดี๋ยวหมอค่ะ หมอค่ะ โอ้ มีชีสด้วยนู้น
แล้วน้องต้องตกใจด้วยไหมอะน้องอะ น้องตกใจประจำใช่ไหม
หลังเล่เรียงได้อยู่เลย
น้องตกใจเลยเหรอ
ตกใจเลยค่ะ เมื่อกี้กำลังเพลินๆกับการเรียงกระดาษของแกอยู่ อยู่แกตบเลย ตกใจ
ใช่
รุ่นเลย ไข่ระเบิดค่ะ ตบไข่ดาวค่ะ น่ากลัว น่ากลัวมากเลยเหรอ
ตกใจจริงเหรอลูก
น่ากลัวจริงเหรอ
ไม่คิดว่าจะเรียนขนาดนี้
ต้องไปแอบหลังแม่เลยเหรอ
น้ำมันกระเด็นเลย
งั้นมันกระเด็นหมดเลย
ไปหมดเลย
เอ้าร้องทำไม ปรากฏว่ากินกันไม่หมดแน่นอน เดี๋ยวยังมีระเบิดอีกสองค่ะ